ดูดลบบวกดูดลบไปสลับกันทั้งก้อนเลยเห็นไหม เกลือจึงเป็นเหลี่ยมๆไหมครับเพราะมันเรียงตัวเป็นระเบียบนะนึกออกไหม เธอเคยเห็นเกลือเม็ดกลมไหม อาจจะมีโฆษณา พวกผู้หญิงอาจจะรู้แบบ สครับขัดผิวเกลือเม็ดกลมจากธรรมชาติไม่มีคือเม็ดกลมยังไงคือสุดท้ายมันต้องเหลี่ยมอ่ะ แต่มันอาจจะเฉือนมุมออกแต่ว่าสุดท้ายโครงสร้างย่อยมันเป็นเหลี่ยมเพราะว่ามันเรียงตัวอย่างเงี้ย มันจะมีทางกลมไหมครับมันก็เหลี่ยมต่อไปไงเวลาผลึกพวกนี้ไอออนิกนะครับเวลามันแตกมันรอยแตกมันจะตรงคือมันไม่มีทางแตกแบบโค้งๆมนๆนะเพราะว่าอะไร มันเรียงตัวแบบเนี้ย เวลาแตกมันก็แตกแบบ เป็นชั้นๆไปเลยถูกไหมเป็น layer layer ไปมันต้องตรงถูกไหมนะรอยแตกจะตรงผลึกจะคมตรงแตกหักนะไม่เหมือนกับพวก กำมะถันเนี้ยกำมะถันของแข็งอะเหลืองๆเวลาแตกรอยแตกจะหยักไปหยักมาใช่ไหมไม่ตรงเพราะมันไม่ใช่ผลึกของ ประจุบวกประจุลบแบบไอออนิกนี่ไงครับเราเห็นความแตกต่างกันนะถามว่าโอ้โหอยู่หน้านี้ตั้งนานมันสำคัญไงครับข้อสอบภาคทฤษฎีจะออกตรงนี้เยอะเพราะเรื่องพันธะเนี่ยไม่มีคำนวณเลยมีคำนวณอยู่นิดเดียวเรื่องพลังงานพันธะ ประมาณ 15% ของเรื่องนี้ที่เหลือเป็นทฤษฎีหมดเลยฉะนั้นเรื่องนี้ใครที่ชอบคำนวณก็จะเซ็งนิดนึง แต่ถ้าใครที่ชอบทฤษฎีไม่ชอบคำนวณนะเรื่องนี้ต้อง จัดให้เต็มเลยนะ มาดูต่อครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อน หน้าเมื่อกี้มันค้างอะไรไว้นะIonic and covalent bonding อ๋อการเกิดพันธะเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปให้ดู ไอ้นี่ก่อน มันมีสไลด์ให้ดู เดี๋ยวก่อนมันต้องออกไปจากตรงนี้ นี่เนี่ยเป็นภาพตัวอย่าง
Ionic bonding occurs between two atoms when one of the atoms has sufficient.
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไอออนิกหรือโคเวเลนต์ครับลองนึกภาพสิ เป็นไอออนิกหรือโคเวเลนต์ครับรูปนี้ เมื่อกี้ ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยสังเกตว่ามีการให้อิเล็กตรอนกันไปเลยใช่ไหมครับถ้ามีการให้ต้องเป็นไอออนิก นะเห็นไหมมันให้กันไปเลย แต่ถ้าเป็นโคเวเลนต์เนี่ยมองไม่เห็น โคเวเลนต์อยู่ข้างหลังนี่เนี่ยอย่างเงี้ยสังเกตว่ามันจะไม่ได้ให้ไปเลยคือมันวิ่งไปแล้วมันต้องวิ่งวนกลับมาด้วยเนี่ยให้ไปแล้วก็เดี๋ยววนกลับมาแล้วก็ให้ไปแล้วเดี๋ยววนกลับมาเพราะว่า O En สูงกว่าไฮโดรเจนถูกไหมนี่ O นี่ H มันจะให้ไปแต่ว่าไม่ได้ให้ไปเลยมันจะดึงกลับมาใช้ด้วยกันอีกนะนี่คือความแตกต่างของมันนะตัวอย่าง O ถึงมี En สูงดึงมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องดึงคืนให้ไฮโดรเจนไปบ้างถึงจะน้อยหน่อยก็เถอะมันจะเกิดสภาพขั้วขึ้นจำได้ไหมที่พี่พูดทิ้งไว้ยังไม่ได้สอนถึงสภาพขั้วนะเนี่ย ให้ไปแต่เดี๋ยวก็วนกลับมาบ้างนิดหน่อยนะเพราะมันยังไม่ได้ให้ซะทีเดียวนะครับ โอเคเข้าใจแล้วตรงนี้ กลับมาที่เดิม ที่มาดู ขั้นตอนของมันครับไอออนิกเนี่ยครับมันต้องมีโลหะกับอะโลหะนะโลหะเนี่ยมันทำไมครับเมื่อกี้พูดไปแล้วโลหะมันทำไมครับ มันชอบอะไร ชอบให้อิเล็กตรอนใช่ไหมอะโลหะชอบรับใช่ไหมครับมันก็ต้องดำเนินพฤติกรรมอย่างที่ มันชอบ นะพอมันให้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นไอออนบวก ไออะโลหะรับปั๊บก็เป็นไอออนลบแล้วมันก็เลยมาดูดกัน ดูเหมือนขั้นตอนจะมีแค่นี้ถูกไหมครับแต่จริงๆมีขั้นตอนยิ่งกว่านี้มันมีแทรกมา2ขั้นครับเพราะว่า โลหะเป็นของแข็ง อยู่ดีๆอิเล็กตรอนจะหลุดออกจากของแข็งเนี่ยมันยาก ส่วนอะโลหะเนี่ยพวก โมเลกุลโควาเลนต์ทั้งหลายมันเป็นโมเลกุลถูกไหมครับ โคกันอยู่แล้วอิเล็กตรอนครบ8นะโคกันเป็นโมเลกุลเกิดมากันอยู่อะโลหะอยู่ด้วยกันไง มันไม่ได้มีอะตอมเดียวนะครับเวลาเกิดในธรรมชาติเธออย่านึกนะว่ามีแบบโซเดียมอยู่อะตอมเดียวในโลกคลอรีนก็อยู่อะตอมเดียวในโลกไม่ใช่ โซเดียมก็อยู่กับโซเดียมเป็นปึกๆของมันเป็นปึกแผ่น คลอรีนก็อยู่กับคลอรีนโคกันอยู่โคเวเลนต์กันอยู่เป็นคลอรีนห้อย2ไงฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีมันจะมาเปิดเป็นไอออนิกได้นะครับ ไอ้ที่เป็นโลหะมันก็ต้องกลายเป็นไอก่อนเขาเรียกว่าระเหิด ไอ้ที่เป็นอะโลหะมันก็ต้องสลายพันธะกลายเป็นอะตอมก่อน นะ พอกลายเป็นไอปุ๊บเนี่ยถึงจะเสียอิเล็กตรอนได้ครับการเสียอิเล็กตรอนเอาความรู้เทอมหนึ่งมาใช้ครับ อะตอมจะเสียอิเล็กตรอนได้ต้องใช้พลังงานอะไรครับ IE ถูกไหมดึงอิเล็กตรอนออกมาในขณะที่ อะโลหะเนี่ยรับอิเล็กตรอนเข้าไปก็ต้องคาย EA ถูกไหม เอาเทอมหนึ่งมาใช้แล้วนะเนี่ยตรงนี้ถ้าใครเทอมหนึ่งลืมไปแล้วก็จะนึกไม่ออกแต่มันก็แค่ตรงนี้ครับ EN ใช้ในโควาเลนต์ IE กับ EA ใช้ในไอออนิกสุดแล้วก็ใช้ทุก E อ่ะ IE EN EA ใช้หมดเลยเข้าใจความหมายก็พอนะเขาคงไม่ให้เรามาเรียงลำดับค่า IE เหมือนเทอมที่แล้วหรอกแต่รู้แค่ว่ามันใช้ไง เสร็จปั๊บ การก่อตัวกันเนี่ยครับเป็นการสร้างพันธะไอออนิกถูกไหมก็จะมีการคายพลังงานนะเหมือนกับโควาเลนต์นะที่เราเรียนจำได้ไหมครับกราฟอ่ะมันกดลงมาเป็นก้นหอยเลยเอ้ยเป็นลงมากราฟมัน curve ลงมาถึงก้นใช่ไหมครับตอนเกิดพันธะมันคายพลังงานใช่ไหมไอออนิกก็เช่นกันเวลามันบวกดูดลบเนี่ย ก่อเป็นผลึกปั๊บมันจะคายพลังงานออกมาชื่อว่าพลังงาน lattice lattice แปลว่าโครงร่างผลึกนะครับแปลเป็นไทย ทีนี้ขั้นตอนมีกี่ขั้นเธอลองนึกภาพระเหิดใช้ IE สลายพันธะ EA คาย EA แล้วก็คาย lattice มีทั้งหมด5ขั้นตอนงั้นเวลาข้อสอบออกขั้นตอนการเกิดสารประกอบไอออนิกมีกี่ขั้นตอนครับต้องมีอย่างน้อย5ขั้นตอน มีน้อยกว่า5ไม่ได้นะถามว่ามีมากกว่าได้ไหมได้ยกตัวอย่างเช่น เคยออกข้อสอบโอลิมปิกมาปี47ถามว่าถ้าเกิดน้อยกว่า5ขั้นตอนไม่ได้นะต้องมี5ขั้นตอน4ไม่ได้แต่ถ้า6ขั้นตอนได้ยกตัวอย่างเป็นอันนี้ครับสมมติอันนี้ไม่ใช่คลอรีนคลอรีนเป็นก๊าซอยู่แล้วก็แค่สลายพันธะใช่ไหมสมมติเป็นโบรมีนโบรมีนเป็นของเหลวถูกไหมเป็นน้ำโบรมีนสีน้ำตาลแดงก่อนจะมาเป็นอะตอมก่อนจะมาสลายพันธะเธอต้องระเหยโบรมีนให้เป็นไอก่อนก็ต้องใช้พลังงานการระเหยขั้นหนึ่งนี้ก่อนอีกทีนึงถึงจะมาสลายพันธะแล้วก็มา EA มา6ขั้นละ ฉะนั้นเนี่ยเกิน5ขั้นได้แต่ห้ามน้อยกว่า5ขั้นนะครับนี่พี่พยายามเน้นจุดต่างๆที่ข้อสอบชอบหลอกนะจดไปด้วยนะครับเรามาดู เป็นตัวอย่างกันนี่มันเป็นโซเดียมคลอไรด์นะโซเดียมเนี่ยครับมันเป็นโลหะมันก็อยู่อย่างเงี้ย พันธะโลหะตรงนี้นะยังเรียนไม่ถึงพันธะสุดท้ายเดี๋ยวเรียนกันตอนสุดท้ายมันจะเป็นก้อนกลุ่มอย่างนี้อยู่ด้วยกัน เราต้องให้ความร้อนมันครับแล้วมันจะระเหยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไอขึ้นมาเราเอามา1อะตอมพอดูอะตอมเดียวพอมันเหมือนกันทุกอะตอมครับ โซเดียมจัดเรียงอิเล็กตรอนยังไงครับ2 8 1ใช่ไหมหมู่1คาบ3เนี่ยวงในมี2วงถัดมามี8วงนอกสุดมี1คลอรีนก็อยู่เป็นคู่พันธะเดี่ยวถูกไหมครับหมู่7ขาด1พันธะเดี่ยวให้ความร้อนปั๊บเนี่ย มันก็จะขาดกัน แล้วมันก็กลายเป็นอะตอมเดี่ยวๆเราก็พิจารณาแค่อะตอมเดียวครับคลอรีนอยู่หมู่7คาบ3 2 8 7ถูกไหมคลอรีนเนี่ยขาดตัวหนึ่งครบ8ในขณะที่โซเดียมเกินมาตัวหนึ่งใช่ไหมโซเดียมก็ให้อิเล็กตรอนตัวนี้ไปกับคลอรีนครับ ตัวเองกลายเป็นโซเดียมประจุบวกในขณะที่คลอรีนกลายเป็นคลอไรด์ไอออนประจุลบแล้วแล้วมันก็เข้ามาดูดกันเนี่ยขั้นตอนเป็นอย่างนี้5ขั้นตอนเนี่ยดูเป็นอย่างนี้ปุ๊บนิดเดียวเองเห็นไหม แต่เวลาท่องมันเยอะนะขั้นตอนฉันจำเป็นภาพนะจำเป็นภาพเราเห็นว่าพลังงานมัน ไม่เยอะไปแค่แป๊บเดียวเกิดเสร็จแล้วเห็นไหม อ่ะทีนี้เมื่อกี้เป็นแอนิเมชันจากตัวอย่างสมมุตินะครับ แต่ถ้าเป็นของจริงนะเวลามันเกิดพันธะนะครับนี่ไง reaction of sodium and chlorine นะ ลองดูอันนี้ดูนี่คือการเกิดโซเดียมคลอไรด์ของจริงเลย นี่ อันนี้คือโลหะโซเดียมนี่เอาไปอุดอยู่ตรงปลายหลอดแก้ว ครับที่ประมาณนี้อันนี้ก็ขวดใส่ก๊าซคลอรีนนะสีเหลืองๆต้องอ่อนเหมือนในตารางธาตุนะเห็นไหม แล้วก็เอาเหล็กไปเขี่ยโซเดียมให้ลงมาเจอก๊าซคลอรีน แต่ว่าปฏิกิริยามันจะเกิดช้าถ้าเราทิ้งไว้อย่างนี้มันก็ช้าเขาเลยหยดน้ำไปหยด2หยดเพื่อเร่ง ให้มันเกิดเร็วๆ
ก็เลิกแบบบ่ายโมงอ่ะ
แล้วหยดน้ำลงไปแต่เธอดูนะการเกิดมันจะดูดหรือคายพลังงานมันมี5อย่างถูกไหมครับ น้ำหยดลงมาแล้วครับ
ตอนเย็นไปอะไรนะ มีอะไรนะ
เนี่ย สรุปแล้วดูดหรือคายความร้อนครับดูแล้ว น่าจะคายเนาะใช่ครับมันคายความร้อนนี่คือภาพช้าๆ
ไม่อยากไป
นะ มีอีกอันหนึ่งนะครับ
เก่งเก่งเข้า
อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ไม่ต้องหยดน้ำอันนี้คือเอาโลหะโซเดียมเนี่ยครับมาเผาเลย
แล้วถ้าหนูเกิดมา
เอาโลหะมาเผาเห็นไหมมันมืดไปไหมเนี่ย เนี่ยเราก็เอาไปอยู่ในขวด มุยมองไม่เห็นเลยมันมืด
น่าจะ2 โมง
เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่หยดน้ำเราต้องเอาโซเดียมไปเผาครับแล้วมาอยู่ในที่ที่มีก๊าซคลอรีนมันก็จะทำปฏิกิริยากันสว่างเหมือนเมื่อกี้เลยปฏิกิริยาเดียวกันครับ
ก็คือเป็นที่เยอะ
แล้วเสร็จแล้วมันจะได้เกลืออยู่ในกระบวยเมื่อกี้ เนี่ยเกลืออยู่ก้นนี้เห็นไหมเกลือโซเดียมคลอไรด์สีขาว เรามาดูกันแล้วนะครับถามว่าเฮ้ยมันมีตั้ง5ขั้นตอนแล้วทำไมสรุปแล้วมันคายล่ะเธอดู5ขั้นตอนนี้นะครับ
1,500 1,500ใครทำ1,500ได้ยกมือ
เนี่ย 5ขั้นตอนเมื่อกี้แป๊บนึงนะครับ อ้าว เนี่ยเธอดูมันจะมี5พลังงานถูกไหม เนี่ย ดูดระเหิดนี่ดูดหรือคายครับ จดโน้ตลงไปครับระเหิดนี่ดูดหรือคาย ฮะ ดูดใช่ไหมครับดูด ใช้ IE นี่ดึงอิเล็กตรอนออกดูดหรือคายครับ ฮะ